สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยครับการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ของนายเกรนเดวิดเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยว่าเป็นกฎหมายที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนไทยอย่างรุนแรงนั้นนะครับก็เป็นเหตุให้ในวันที่นายเกรนเดวิดซึ่งได้รับพระราชทานสารตราตั้งจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเป็นเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยอย่างสมบูรณ์นั้นนะครับก็ได้มีพุทธอิสระนะครับได้นำมวลชนเดินทางไปชุมนุมประท้วง นายเกลนเดวิดที่หน้าสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยนะครับโดยบอกว่าเป็นการเสียมารยาททางการทูตอย่างรุนแรงนะครับและไทยนั้นก็ไม่ใช่เมืองขึ้นของสหรัฐอเมริกาจะมาชี้นิ้วหรือสั่งการใดๆย่อมกระทำไม่ได้นะครับขณะที่นักวิชาการด้านอนุรักษ์นิยมสุดขั้วบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายราชสำนักไทย ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นายเกลนเดวิดด้วยเหมือนกันนะครับว่าไม่เข้าใจภูมิหลังรากเหง้าของประเทศไทยเป็นการแสดงออกอย่างไม่มีการเคารพไม่ให้เกียรติเป็นการเสียมารยาททางการทูตอย่างหยาบคายที่สุดอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองเองก็บอกว่านี่เป็นการแสดงมารยาทที่ทรามอย่างยิ่งและเพราะว่าเป็นการหยามดวงใจของคนไทยทั้งชาตินะครับเป็นการพูดจาสามหาวสะท้อนถึงความหยิ่งผยองต้องการจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในประเทศไทยและมองว่านายเกลนเดวิดนั้นตกเป็นเครื่องมือกลุ่มการเมืองในประเทศไทยนะครับขณะเดียวกันความโกรธแค้นหรือความรู้สึกไม่พอใจนี้ก็กระจายไปในหลายจังหวัดนะครับมีการรวมตัวกัน ประท้วงและก็ออกแถลงการประณามนายเกลนเดวิดอย่างมากด้วยเหมือนกันความไม่พอใจนี้จะกระพือให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นหรือไม่จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐหรือไม่อย่างไรนะครับรวมทั้งการบังคับใช้มาตรา 112 ในสายตาของต่างชาตินั้นมีมุมมองที่น่าสนใจอย่างไรวันนี้เราจะพูดคุยเรื่องนี้กับคุณจรรยายิ้มประเสริฐนะครับเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชนและก็เป็นคนไทยที่ลี้ภัยอยู่ในประเทศฟินแลนด์เดี๋ยวคุณจรรยาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณจอม
ครับขอบคุณมากที่ร่วมรายการกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
คุณเล็กมองอย่างไรครับกับเรื่องของความรู้สึกของคนไทยกลุ่มหนึ่งที่ไม่พอใจ เกรี้ยวกราดเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยอยู่ในขณะนี้เนื่องจากการไปวิจารณ์มาตรา 112
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะเพราะว่าสถานทูตอเมริกาก็เป็นสถานที่ให้คนคลั่งเจ้าเนี่ย <chuckles> เข้าไป
ครับ
แสดงความเป็นอภิสิทธิชน นะคะในหลวงเป็นของพวกเราเท่านั้นอะไรกันเนี้ยมาหลายครั้งเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่คิดว่าทางสถานทูตอเมริกาเองก็ สามารถรับมือได้อย่างสบายไม่ใช่เป็นเรื่องหนักอกหนักใจอะไร
อือฮึ ครับครับคิดว่าการที่ทูตอเมริกาคนนี้ออกมาวิจารณ์มาตรา 112 เนี่ยเป็นเจตนาอะไรลึกๆหรือเปล่าฮะ
คือเขาต้องทำอ่ะก็คือข่าวจากประเทศไทยในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะที่ไปสู่สากลเนี่ยที่เราก็เคยพูดกันไว้แล้วมันก็ไม่มีข่าวอะไรมากเท่ากับเรื่องของการอยุติธรรมที่คนไทยได้รับจากการเนี่ยมาตรา 112 เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติ แล้วก็เป็นเรื่องที่ควรทำอย่างยิ่งที่สถานทูตอเมริกานะคะประเทศที่ปฏิญาณตนว่าจะเคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนประชาธิปไตยโดยประชาชนเพื่อประชาชนของประชาชนเนี่ยจะต้องแบบว่าพูดถึงเรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญในการแล้วก็ในเรื่องของสิทธิเสรีภาพเนี่ยมันก็บรรจุอยู่ในเงื่อนไขทางการค้านะคะทางความสัมพันธ์เนี่ย มาด้วยเนี่ยในส่วนของกับประเทศตะวันตกหรือประเทศประชาธิปไตยกับประเทศอื่นๆเนี่ยค่ะ
ครับ อืมครับนั่นหมายถึงว่าการที่ทาง ทูตอเมริกาคนนี้วิจารณ์เรื่องมาตรา112ถ้าจะว่าไปแล้ว ก็คือการไม่เห็นด้วยกับการบังคับใช้มาตรา112อันนี้ก็ชัดเจนแต่ว่าจะเป็นการให้มีการยกเลิกให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องวิเคราะห์กันต่อใช่ไหมฮะ
คือใน เอาคือในภาษาทางการทูตเนี่ยนะคะก็อาจจะบอกว่ามันอะไรที่มันขัดกับหลักสิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะก็อาจจะไม่ได้ใช้คำว่ายกเลิกตรงๆแต่ว่าในนัยยะทางการทูตก็คือว่าไอ้กฎหมายอะไรก็ตามในประเทศที่ควรจะเป็นประชาธิปไตยเนี่ยที่มันขัด
ครับ ครับ
กับเรื่องนี้ได้ชัดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องถูก แก้ไขหรือยกเลิกไป
อืมครับมีการวิจารณ์กันว่าคุณเกรนเดวิดเนี่ยไม่เข้าใจรากเหง้าของสังคมไทยไม่มีการให้เกียรติสังคมไทยเป็นการหยามประเทศไทยหลายๆเรื่องนะฮะหลายๆประเด็นคิดอย่างไรกับคำวิจารณ์เหล่านี้ครับ
<laughs> ก็เป็นเรื่องตลกอีกแหละ <laughs> คือต้องบอกเลยนะว่าคู่บุญของกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยก็คือสหรัฐอเมริกานะคะ
<chuckles> อืม
คนที่หนุนหลังในการขึ้นครองราชบัลลังก์คนที่ ประเทศแรกๆที่ นะคะยอมรับกติการัฐประหารในนามสถาบันกษัตริย์ได้อะไรต่างๆได้เนี่ยโดยที่ไม่มี bloodshed ไม่มีการต้องสูญเสียนี่ก็เป็นอเมริกาคือถ้าถามว่า
ครับ
ใครรู้จักนะคะกษัตริย์ภูมิพลหรือมีข้อมูลเชิงลึกกับสถาบันกษัตริย์ไทยเนี่ย มากที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นสถานทูตอเมริกานั่นแหละนะคะมีการทำบันทึกหลักฐานมีเคยมั่นแล้วก็ตลอดตั้งแต่
อืม
2490 เป็นต้นมาด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
การจะบอกว่าเขาไม่รู้วิธีการเขาไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยมัน คนที่ไม่รู้เรื่องต่างคือพวกคนข้างเจ้าคนที่ไปประท้วงสถานทูตอเมริกาต่างหากละที่ ไม่ได้ตระหนักในเรื่องต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ตระหนักในความสัมพันธ์หรือว่ากลไกการเมืองในระดับนี้ของสหรัฐอเมริกากับประเทศไทยกับวังหลวงมาที่มีมาต่อเนื่องยาวนานต่างหาก
ครับครับนี่คือการเสียมารยาททางการทูตไหมครับถ้าจะมองในแง่ของทางการทูต
ไม่อ่ะคนรักเจ้าต่างหากที่เป็นคนเสียมารยาท
ครับ
นะคะ คือหนึ่งเนี่ยประเด็นก็คือว่า คุณยังอยู่ในวิถีที่กลางได้อะนะคือต้องบอกว่าตั้งแต่
อืม
2006 2549 เป็นต้นมาเนี่ยการเมืองไทยเนี่ยโดยเฉพาะการเมืองของในเชิงนโยบายเนี่ยนะคะปล่อยเกียร์ว่างให้กับคนรักเจ้าหรือว่าการอ้างว่ารักเจ้าเนี่ยจะทำอะไรก็ได้แล้วก็การกระทำหลายครั้งเนี่ยก็เป็นการละเมิดนะคะละเมิดสิทธิประชาชนละเมิดสิทธิสาธารณะทำลายทรัพย์สินสาธารณะมาโดยตลอดเนี่ยเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็คือคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับถูกปล่อยเกียร์ว่างจนเคยตัวแล้วก็คิดว่าตัวเองจะทำอะไรก็ได้แต่เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยกลับยิ่งทำให้เกิด
ครับ อืม
ภาพลักษณ์ที่มันเสียหายนะคะเสียหายกับกษัตริย์มากยิ่งขึ้นไปอีกแล้วคือนอกจากเสียหายแล้วก็คือพอมันทำต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานเป็นร่วม10
อืม
ปีเนี่ยน่าสมเพชอ่ะคือใครได้เห็นใครอะไรต่างๆหน้าตาของแต่ละคนที่ถือป้ายหรือว่าคำพูดสโลแกนต่างๆเนี่ย
อืม
มันตามมาด้วยความสลดหดหู่ใจและสมเพชของผู้คนที่ได้พบเห็นแล้วต้องพบเห็นกันแบบนี้กันอย่างต่อเนื่อง
อืม
นะคะกันมากกว่านะคะ
ครับครับแต่ว่ากลุ่มคนไทยกลุ่มนี้เองก็ยืนยันว่านี่คือการหยามความเป็นคนไทยเพราะว่าสถาบันกษัตริย์เป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจของคนไทยทั้งชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะมาวิจารณ์การที่จะมาพูดถึงมาตรา112ในความพยายามที่คนไทยพยายามปกป้องสถาบันกษัตริย์นี่ก็คือการหยามจิตใจของคนไทยซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับความเป็นนักการทูตถูกไหมฮะแต่ว่ากรณีนี้ครับ
คือสโลแกนแบบ สโลแกนแบบนี้มันใช้ไม่ได้แล้วอะเพราะตอนนี้เนี่ยคือการพยายามจะอ้างว่าความเป็นคนไทยพวกเราเป็นตัวแทนคนไทยกลุ่มใหญ่นี่มันก็อ้างไม่ได้ละ
อืม อืม
<laughs> คือตอนนี้เรา คือพวกเขาเป็นคนกลุ่มน้อยเท่านั้นและยิ่งน้อยลงเรื่อยๆอันนี้ก็ชัดเจนนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่
อืม
ยิ่งใช้อ้างก็ยิ่งตลกอีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากก็คือคาใจนะก็คือว่าอย่างคนกลุ่มนี้คนรักเจ้ามากๆเนี่ยนะคะที่แบบว่า
อืม
ในหลวงเป็นศูนย์รวมใจเนี่ยปรากฏว่าพวกเขารู้เรื่องในหลวงน้อยมากเลยในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาที่ในหลวงป่วยเนี่ยคือ
ครับ
อย่างนี่คือจากปรากฏการณ์ที่ดาราป่วยนะฮะคือดาราคนหนึ่งป่วยเนี่ยทุกคนรู้หมดเลยทุกขั้นตอนว่าเขาเป็นอะไรรักษาอย่างไรถามว่าในหลวงป่วยมา
อืม
3-4 ปีอ่ะมีคนรักเจ้าคนไหนมั่งที่รู้รายละเอียดเรื่องการรักษารู้เรื่องแม้แต่ชื่อหมอที่รักษากระบวนการการรักษาเคยเข้าไปขอไหมเคยเข้าไปขอข้อมูลไหมเคยมีความกล้าที่จะแบบเข้าไปแบบว่า
อืม
ไป ดันนะทำให้เครือข่ายแพทย์ในเมืองในศิริราชเนี่ยต้องบอกเข้ามาว่าเนี่ยผู้ที่เป็นศูนย์รวมใจของเราเนี่ยป่วยเนี่ยเป็นยังไงบ้างเราอยากรู้ตอนนี้อยู่ตรงไหนต้องรักษายังไงนะคะแถลงการราชสำนักก็แบบว่าไม่เคยกระจ่างชัดคือเขามีความกล้าไหมล่ะเอาเขาจริงๆเนี่ยนะคะคือเขาก็รู้จักในหลวงน้อยมากเขารักในหลวงแต่ในป่าจะถามว่าเขาห่วงใยในหลวงจริงไหมก็ไม่ได้มีข่าวในหลวงมากี่เดือนแล้วไม่ได้เห็นภาพในหลวงมากี่เดือนแล้วถ้าเขารักในหลวงเนี่ยเขาไม่ควรจะมาที่สถานทูต
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
แต่เขาควรจะไปที่ศิริราชแล้วก็ไปเฝ้าอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไปตามว่าบีบให้หมอต้องรายงานประจำวันออกมาเหมือนกับที่รายงานข่าวดาราเนี่ยว่านะคะว่าตอนนี้ในหลวงเป็นยังไงกินข้าวได้ไหมไข้ขึ้นยังไงติดเชื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ทำไหมล่ะก็ไม่ทำอ่ะก็ไปรักแต่ปากรักแต่นามไม่รู้จัก
อืม ครับ ครับ
จริงๆด้วยซ้ำไป
ฮะ
ว่าความรักของเขาเนี่ยมันคืออะไร
แต่ว่าเรื่องอาการป่วยของในหลวงเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะฮะแล้วคสช.หรือว่ารัฐบาลเองก็บอกว่านี่ถ้าจะให้ประชาชนรู้มากเกินไปก็จะกระทบต่อความมั่นคงอาจจะเกิดความหวั่นไหวความ วิตกกังวลของคนทั้งชาติก็เลยอาจจะต้องเก็บเป็นความลับตลอดเวลา
ก็พวกคนข้างเจ้าเขาคุณใหญ่ที่สุดไม่ใช่เหรอ
อืม
<laughs> คุณเป็นคนใหญ่ที่สุดไม่ใช่เหรอคุณไปไหนก็ได้คุณทำอะไรก็ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันรักเจ้าจริงๆเนี่ยคุณก็ต้องแบบว่าคุณก็ต้องสนใจกับ
ครับ ครับ
คำสั่งคสช.สิใช่ไหมล่ะ
อืม ครับครับท่าทีของสหรัฐจะมีผลกระทบหรือว่าจะเปลี่ยนไปอย่างไรไหมครับกับการที่คนไทยออกมาประท้วงแบบนี้
ไม่น่าจะเปลี่ยนแต่น่าจะเปลี่ยนกับท่าทีของการกับความชัดเจนในเรื่องการสืบสานราชสำนักนะก็คือการสืบราชบัลลังก์เราคิดว่าคือประเด็นของคือสหรัฐเนี่ยเขาถูกประท้วงในทุกประเทศอยู่แล้วไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสถานทูตสหรัฐเนี่ยจะชินกับการต้องถูกประท้วงอยู่แล้วเพราะว่าสหรัฐก็มีปมการเมืองเยอะมากนะคะกับทั่วโลกเพราะฉะนั้นเรื่องการประท้วงเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเขาแต่ว่าสิ่งที่สหรัฐน่าจะเล่นการเมืองอยู่ตอนนี้มากกว่าก็คือการพยายามที่จะทำให้ไอ้กระบวนการการเปลี่ยนผ่านราชสำนักกระบวนการการเมืองไทยเนี่ยมันดำเนินไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าความ
อืม อืม ครับอือฮึ อืม อือฮึ
ชะงักงันในปัจจุบันเนี่ย 1 ปีรัฐประหารเนี่ยมันไม่ใช่ว่า
อืม
ประเทศที่เป็นคู่ค้ากับไทยเองก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ได้รับผลกระทบนะ
อือฮึ
คือไทยเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะอยู่แล้วแต่เราจะบอกว่าประเทศที่เป็นคู่ค้าไม่ได้รับผลกระทบก็เป็นไปไม่ได้แต่ว่าเขาจะทำยังไงนะคะคือมันมี
อืม
principle มันมีหลักการของการทำเป็นคู่ค้าอยู่เขาก็ต้องบีบให้ประเทศไทยเปิดพื้นที่เป็นเสรีภาพแล้วก็
ครับ
เพื่อที่จะได้ดำเนินความสัมพันธ์ทางการทูตกันต่อก็คือตอนเนี้ย
อืม
สถานการณ์ประเทศไทยยังเป็นแบบนี้เนี่ยยังไงมันก็อีหลักอีเหลือนะคะมันก็ยังคุยกันยากอยู่อ่ะ
ครับ อืม ครับครับ
การได้เข้าพบฟ้าชายของทูตเนี่ยก็น่าจะสนใจว่าวงในนะคะเขามีการคุยอะไรกันได้บ้างกันระหว่างทูตสหรัฐกับฟ้าชายในการได้พบกันครั้งนี้นะคะ
อืม อืม ครับ ครับในความเชื่อแล้วก็ในข้อมูลของคุณจรรยาเองเชื่อว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในการเปลี่ยนรัชกาลของไทยไหมครับแล้วก็จะเข้ามามีบทบาทในการถือสนับสนุนพระองค์ใดอย่างไรหรือไม่ครับ
ก็จริงๆน่าสนใจนะเพราะคนถ้าเอาทูตที่มีฝีปากกล้าแล้วก็มีการกล้าตัดสินใจเนี่ยก็อาจจะมีส่วนก็คือเขาก็คงหนุนตามราชธรรมเนียมอ่ะก็คือสหรัฐก็คงจะหนุนตามราช
อืม ครับ
คงประคับประคองหรือพยายามประคับประคองให้ไทยเนี่ยมันได้ปรับเปลี่ยนไปในสู่ทิศทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแน่นอนว่าสหรัฐเนี่ย อารมณ์อร่วยกับประเทศไทยมาเยอะเพราะว่าไทยเนี่ยนะคะมีความสัมพันธ์กับสหรัฐในช่วงสงครามเย็นนะเป็นฐานทางการทหารให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็เอาเข้าจริงๆเนี่ยนายพลทหารไทยทั้งหลายเนี่ยนะคะก็เป็นศิษย์เก่าพารากอนกันทั้งนั้นเลยคือถ้าในช่วงแม้แต่ประยุทธ์คือในช่วงสงครามเย็นเนี่ยนะคะพวกนายตำรวจทั้งหลายเนี่ยก็ไปฝึกกันที่
อืม
CIA ใช่ไหมคะพวกนายทหารนี่ก็ถูกบินไปฝึกกันที่พารากอนเกือบทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
4-5,000 คนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราปฏิเสธสายสัมพันธ์ตรงนี้ไม่ได้มันมีอยู่นะคะกับสายสัมพันธ์กับสงครามเย็นกับทหารกับ สหรัฐกับความสัมพันธ์ทางส่วนตัวและก็ทางการทูตเนี่ยก็คือถ้าสหรัฐจริงจังในการบีบให้กลไกของทหารไทยเนี่ยนะคะต้องลงแล้วก็ เปิดให้เกิดการเปลี่ยนผ่านโดยเร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจ จะช่วยได้แต่ว่า ตอนนี้ ก็ต้องดูนะคะก็ต้องดูท่าทีของทางตัวประยุทธ์ด้วยเพราะว่าตอนนี้ทหารเองเนี่ยรับ
ครับ
เละในหลายๆเรื่องนะคะเพราะว่า
อือฮึ
<laughs> มันมีเข้ามารุมล้อมกันหมดเลยเนี่ยเราจะต้องดูว่า คือเราไม่ได้เห็นว่าการที่ทหารตอนนี้เนี่ยเจอปมคอร์รัปชันเต็มไปหมดเจอปมนู่นปมนี้ไปหมดเนี่ย จะเป็นตัวที่ บวกต่อการสัมพันธ์ต่างประเทศนะเราคิดว่าตอนนี้ท่าทีต่างประเทศกับ
อือฮึ
รัฐบาลประยุทธ์ เผด็จการประยุทธ์ช่วงขาลงเนี่ยยิ่งเป็นภาวะของการจับตาและเฝ้ามองมากกว่านะคะคือจะกระโจนลงมาที่จะมาสานความสัมพันธ์กับทหารเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย
อืมครับ อืมครับคิดว่าความไม่พอใจ อเมริกาจะลุกลามไปสู่การต่อต้านอเมริกาในภาพกว้างของคนไทยไหมครับทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเพราะว่ามันอาจจะมีสัญญาณบางอย่างออกมาแล้วทั้งภาคเหนือภาคใต้และกรุงเทพจะกระจายไปมากกว่านี้ไหมครับประเด็นนี้
คิดว่าจุดไม่ติดค่ะก็มีอยู่แค่นั้นแหละแล้วก็กลุ่มคนพวกนี้ก็อยู่มีกลุ่มกันประมาณ
อือฮึ อืม
40-50 คนซึ่งไล่ report คนนู้นคนนี้เรื่อง112แล้วก็ทำเอาเข้าจริงๆเรา
ครับ
ก็คิดว่ามันมีกลุ่มคือได้เป็นข่าวกันนิดหน่อยเนี่ยเอาเข้าจริงๆเขาก็ไม่มีพลังแล้วแล้วก็ไม่มีทางจุดติด
ครับ ครับ อืมแต่ว่ากลุ่มของคุณหมอเหรียญทองแน่นหนาเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันกลุ่มประชาชนพิทักษ์สถาบันอันนั้นคิดว่าจะมีพลังแค่ไหนในการที่จะออกมาปกป้องสถาบันนับจากนี้ไปครับ
คุณหมอเหรียญทองแกก็ผุบๆโผล่ๆแล้วมั้งคะ <laughs> เดี๋ยวแกก็ต้องหนี112เพราะว่าตอนนี้นี่มันโดนกันไปสักเท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะคือตอนนี้เราไม่รู้ว่าไอ้112มันจะเล่นใครบ้างเนี่ยแม้แต่พวกของทหารเองแม้แต่พวกคนที่อยู่ในเครือข่ายปราบปรามคนอื่นด้วย112ตอนนี้ก็กระจุยกระจายนะคะคุณหมอเหรียญทองแกก็คงจะผุบๆโผล่ๆก็แบบว่าเล่นอะไรทีก็แบบว่ากังวลเหมือนกันว่ามันจะมาเจอตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับ อ๋อ อืม ครับ
คือไม่คิดว่ามันจะมีพลังอะไรเท่าไหร่ก็คืออาจจะเป็นสร้างกระแสเรียกน้ำย่อยให้เป็นข่าวให้
ครับ อืม
manager group ให้พวกบริษัทข่าวฝ่ายขวามันได้มีอะไรที่มันเล่นแก้หน้าแก้ตากันหน่อยแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยเราคิดว่าวิกฤตการเมืองวิกฤตสังคมวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็วิกฤตความ เชื่อมั่นเนี่ยนะคะในทหารเนี่ยมันหายไปเยอะมากเลยนะคะโดยเฉพาะราชภัฏเนี่ย
ครับอือฮึ อือฮึ
มันแทบไม่ต้องพูดถึงเลยไอ้การอ้างว่า ทหารเข้ามาปราบการคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นการอ้างที่มันกลายเป็นไม่มีเหตุผลอะไรแล้วแล้วก็เป็นการอ้างที่ไร้สาระ
อือฮึ อืม ครับ อืม
นะคะ
ในมุมมองของคุณจรรยาเองคิดว่าความศรัทธาที่ประชาชนไทยมีต่อสถาบันกษัตริย์ในระยะ 5-6 ปีที่ผ่านมานี้มีความ ตกต่ำลงหรือว่ามีอะไรที่เป็นตัวชี้วัดอะไรไหมครับว่ามีความเหนียวแน่นเหมือนเดิมเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติหรือว่ามีความขัดแย้งกันอย่างไรในภาพของความเป็นสถาบันกษัตริย์ในหัวใจคนไทยครับ
โอ้คิดว่าไอ้การคำอ้างความเป็นศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาตินี่มันก็หายไปเยอะนะมันก็เป็นเรื่องตลกมากขึ้นเรื่อยๆคนที่ได้ฟังคนรุ่นใหม่ที่ต้องเจออะไรกันมาเยอะในช่วงนี้เนี่ยได้
อืม ครับ ครับ
กลายเป็นสยองอ่ะเพราะว่ามันเป็นไปตอกย้ำคือมันไปเปิดแผลนะคะถึงความ
อืม อือฮึ
เจ็บปวดความรวดร้าวของที่ประชาชนต้องเจอมาโดยตลอดเนี่ย
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันพอมันมีเสรีภาพในการที่จะสื่อสารจากนอกเหนือจากการควบคุมได้เนี่ยนะคะ
ครับ
เราจะเห็นเลยว่ามันเสียงสะท้อนออกมาเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นเสียงสะท้อน แบบเก่า <laughs> แบบว่าที่ถูกคุมได้อะไรได้คือมันหายไปเยอะมากๆแล้วก็
อืม ครับ
คือตอนนี้ถ้าถามว่าเรากลัวการเปลี่ยนผ่านไหมเราก็ไม่กลัวเพราะว่าแล้วก็คือแน่นอนว่าไอ้ความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันกษัตริย์ ในราชสำนักใหม่เนี่ยมันไม่มีทาง
อือฮึ
ที่จะสร้างได้เท่านี้อีกแล้วแล้วคือตรงนี้คือตอนนี้ก็คงเป็นยุคทองที่สุดแล้วของสถาบันกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีที่จะ
ครับ อืม
นะคะที่จะสร้างอำนาจความกลางกันได้ถึงขนาดนี้แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยมันก็หมดแล้วแล้วก็สิ่งตรงนี้ต่างหากนี่คือเป็นเรื่องของความกลัวของราชสำนักที่เป็นปมเนี่ยเป็นปมอยู่มาตลอด10 ปีนี่แหละก็คือเกาะกลุ่มพลังความเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติไว้ไม่ได้ก็เลยต้องเกาะยึดเอาลมหายใจสุดท้ายของกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยเอาไว้กันอย่างบ้าคลั่งอย่างขนาดนี้นะคะ
อือฮึครับครับ